นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต สะปะริวารัง กะถินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะถินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิ คะเหตวา จะ อิมินา ทุสเสนะ กะถินัง อัฏฐระตุ อัมหาตัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย รับแล้วจงกราดกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ